รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมน้าเนเกตเสพสวัสดิ์ปาและกวงในอยุธยาครับ เรากลับมาพบกันในจุดเปลี่ยนสายแข็งครับ รายการที่เราจะชวนบรรดา ตัวตึงสายแข็งในวงการมาพูดคุยเรื่องราวของการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งและจุดเปลี่ยนที่เขาต้องเจอครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราก็ถือว่าเป็นสาวสวยอีกท่านหนึ่งครับ เธอเป็นนักร้องที่ใครหลายคนชื่นชอบ และวันนี้เธอมาในสโลแกนใหม่ของเธอครับ เปลี่ยนหน้าจนลูกค้างงเลย เธอพร้อมอยู่แล้วนะครับ คุณซานินิพาพรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะนะ
โอเค เห็นหน้าเธอแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับ
<laughs> คุยก่อนค่ะ คุยก่อน
<laughs> เปลี่ยนหน้าจนลูกค้างง
ใช่
ผมว่าเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้อยู่ในความสนใจของหลายคนโดยเฉพาะสาวๆ
ครับ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการทำศัลยกรรม
อืม
เรียกว่าคุณนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมว่าเราย้อนความจำกันหน่อยดีกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณเริ่มต้นจากการเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ ใช่ คือ คือพอมาตอนม.ปลายอ่ะเริ่มรู้ตัวแล้วว่า
ครับ
หนึ่ง ไม่ชอบตื่นเช้า
ฮะ
แล้วรู้สึกว่า เอ้ย งานอะไรนะที่แบบไม่ต้องตื่นเช้ามาก ไม่ต้องเข้าเป็นรูทีน ไม่ต้องแบบ แบบประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ลองมองงานพวกออกเรือประมงนะครับได้หมึกดึกๆนะครับตื่นห้าโมงเย็นเลย
<laughs> มัน มันก็หนักกับหนูเกินไป มันก็หนักกับหนูเกินไป
<laughs> ครับ
แต่ว่าม.ปลายมันเริ่มจากว่าเราไปเป็นแบบคณะประสานเสียงเหมือนของโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องไปแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรารู้สึกว่า เอ้ย เราชอบ แปลว่าเราชอบร้องเพลงแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยแค่คิดว่า เออ เวลาเวลาเราไปเที่ยวหรือไปแบบไปตามร้านต่างๆ เราเห็นนักร้องที่ร้องเพลงอยู่ในผับ เรารู้สึกว่ามีความ เขามีความสุขจังเออ
ครับ
เราก็เลยชอบแบบนี้ ก็เลยใฝ่ฝันเลยว่าจะเป็นนักร้องผับ
บอกที่บ้านว่ายังไงฮะเวลาคนพบความฝันเนี้ย
บอกที่บ้าน ไม่ทันได้บอกที่บ้านนะเน็ก เพราะว่าเวลาที่เราไปซ้อมดนตรีเนี่ย พ่อแม่เขาก็จะไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้ เขาก็คิดว่าเราแบบเลิกเรียนแล้วเราก็ไปทำอะไรแบบอยู่กับเพื่อนหรืออะไร
อ๋อ
แต่มันเป็นการไปซ้อมดนตรี พอไปซ้อมดนตรีเรื่อยๆเรื่อยๆ เงินมันก็หมด เพราะว่าซ้อมดนตรีมันก็ใช้เงินหารกันคนละร้อยหนึ่ง มันก็คือเป็นค่าใช้จ่ายหมด
ครับ
เราก็เลย เอ้ย อย่างนั้นหาร้านไหม ออดิชั่นเลย
อืม
ก็เลยกลายเป็นอาชีพ พอกลายเป็นอาชีพจริงๆเนี่ย พ่อแม่ถึงจะมาคอยตาม เดือนแรก
อ๋อ
มาคอยตามว่าเป็นห่วงแบบสังคมกลางคืนจะน่ากลัวไหม
อืม
ก็ตามได้เดือนเดียวค่ะ
อืม
พ่อแม่ก็เลิกตาม แต่ก็กลายเป็นอาชีพที่เรายึดมาจนก่อนที่จะประกวด เอ เอฟ
ก็คือร้องเพลงกลางคืนตามร้านต่างๆ
ค่ะ
จำได้ไหมครับว่ารายได้ตอนแรกๆเนี่ยได้ร้านละเท่าไหร่
ร้านแรกเลยที่เขาให้คือ สี่ร้อย บาท ร้องชั่วโมงครึ่ง
สี่ร้อยบาทก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ก็ก็ไม่แย่นะ
ไม่แย่ไม่แย่
ก็พอกินพอใช้แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ที่การเข้าไปเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
สมาชิกบ้าน เอ เอฟ เข้าไปประกวด
ค่ะ
เอ เอฟ
ใช่
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้คุณตัดสินใจเข้าไปร่วมในรายการนี้ครับ
เพื่อนเลยค่ะต้องบอกว่าเพื่อนเลยเพราะว่า
ครับ
คือไม่ได้อยากเข้าไปประกวดหนึ่งไม่ได้สนใจการเป็นนักร้องเดี่ยวสองคือรู้สึกว่าโอ้มันยากเพื่อนบอกว่าเฮ้ยลองไปสักทีนึงหนูหนูก็พูดตอนนั้นอะพูดโดยที่ไม่คิดอะไรพูดตลกตลกอะว่าถ้าไปแล้วเลี้ยงไหม
อ่า
เพื่อนบอกได้เลี้ยงหนูก็เอาเลยเช้านั้นไปเลย
ครับตายแล้วจุดเปลี่ยนของคุณเกิดจากหนึ่งเมาเท่านั้นเองเหรอครับเนี่ย
<laughs> เกิดจากความโลภความตะกละ
<laughs> แล้วคุณก็เข้าไปจริงๆ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าไปวันแรกนี่ร้องไห้เลยคือยังไงตื้นตันใจ
ใช่ ไม่เพราะว่ามันจะไม่ได้ดื่มแล้วชีวิตมันจะไม่มีแล้ว
อิสรภาพต่างๆมันจะต้องเข้าไปอยู่กันกี่เดือนนะ
อิสรภาพมันไม่มี ถ้าเกิดว่าอยู่จนครบสามเดือนค่ะนะอยู่ที่ว่าเราจะออกอาทิตย์ไหน
เกิดโชคดีไม่ได้ต้องออกเลยก็คือสามเดือน
ค่ะ สามเดือนเต็มๆไม่ได้ออกเลย
ไม่ได้ออกมาเลย ประธานโทษอันนี้เป็นเรือนจำหรือยังไงฮะ
คือนั่นแหละหนูหนูถึงคิดหนูถึงร้องไห้นะเพราะว่าเล่นผับมันไม่มีอะไรที่ต้องแบบเป็นตารางแบบที่แน่นอนเลยมีโอกาสได้ฟังเพลงมือถือได้จับทุกอย่างได้จับสังคมภายนอกรู้หมดเลยแต่พอเข้าบ้าน
ฮะ ครับ
เอ เอฟ อะไม่มีอะไรเลยมือถือก็ไม่ได้เรามีสิทธิ์ออกจากบ้านได้คือวันที่เล่นคอนเสิร์ต
อ่า
นอกนั้นไม่มีสิทธิ์ยกเว้นว่าไม่สบาย
อืม
จะพาออกไปหาหมอคุณมีสิทธิ์ได้ออกจากบ้านแค่นั้น
แล้วมี character ที่ทีมงานเขาวางไว้ให้ไหมว่าใครจะต้องเป็นอะไรยังไงหรือทุกคนก็ฟรีสไตล์
ทุกคนฟรีสไตล์เลยค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีแบบบอกนิดนึงว่าคนนี้อย่าทำอันนี้เยอะนะมีคนมีเตือนมานะจากจากคอมเมนต์น่ะนะคะแต่เราก็ไม่รู้หรอกเราอย่างอย่างหนูเนี่ยนอนเยอะ
อืม อืมอืม คนก็เลยแบบว่าเอ๊ะนี่มาประกวดหรือมาพักผ่อนกันแน่เอา
ใช่เขาก็จะเข้ามาเตือนว่าอย่านอนเยอะคนเริ่มบ่นแล้ว
ตื่นมาพักผ่อนบ้าง
ตื่นมาพักผ่อนบ้างเขาไม่มีอะไรดูแล้วมาตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> และในที่สุดคุณเป็นแชมป์
ค่ะ
แล้วคุณเป็นแชมป์ผู้หญิงคนแรกด้วยผมเดาว่าคุณคงไม่คิดฝันหรอกว่าคุณจะเป็นที่หนึ่งในในการประกวดครั้งนี้
อืม มันตกใจค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าหนูจะต้องออกจากบ้านเนี่ยหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเพราะมันมีแบบคะแนนน้อยต้องไปอยู่ปากเหวคำว่าปากเหวหมายถึงว่าคนที่คะแนนน้อยที่สุดในบ้านสามคนแล้วก็มาคัดอีกทีว่าใครน้อยที่สุดแล้วออกจากบ้านหนูว่ายืนปากเหวบ่อยมากโหแล้วอยู่มาได้สามเดือนหนูก็หนูก็อึ้งเหมือนกัน
ครับ อ่าหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้าน เอ เอฟ ก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบแล้วนะฮะเธอก็มีผลงานเพลงแล้วก็มีงานมากมายในวงการบันเทิงแต่สิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ก็คือใบหน้าของเธอต้องใช้คำว่าวิวัฒนาการความงามของเธอนี่มีกันหลายเวอร์ชันมากๆจนได้ฉายาเปลี่ยนหน้าให้ลูกค้างงเลย
ค่ะ อืม
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยคุณเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดข้างล่าสุด
ค่ะ
พี่เบิร์ดยังแซวเลย
ใช่
เรียกว่าหน้าเปลี่ยนมาหลายเวอร์ชันมาก
หลายเวอร์ชันแต่แต่สนุกค่ะเป็นเรื่องที่สนุกชอบให้คนเล่นมุกเกี่ยวกับเรื่องหน้าเรามากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตะโกนที่สุดแล้วว่า
อืม
คุณทำมาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยมันมันคืออะไรครับทำไมคุณถึงสนใจในการทำศัลยกรรม
ค่ะ เอ่อจุดเริ่มต้นก็เกิดมาจากการบูลลี่เหมือนกันตอนแรกที่เราประกวด เอ เอฟ มาเนี่ยเอ่อพอได้แชมป์มาก็ไม่น่าจะโดนว่าเรื่องอะไรมันกลายเป็นแบบว่ามาเป็นดาราได้ยังไงได้แชมป์ได้ยังไงเขาไม่เลือกหน้าตาเลยเหรอหนูก็อ้าว เฮ้ยเราประกวดร้องเพลงมาเราไม่ได้ประกวดนางงามนะ
อืม
ทำไมเราถึงจะต้องเรื่องสวยเรื่องงามมันต้องมาล่ะวันที่หนูยังไม่ได้มีละครยังไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่ทำก็ได้
อืม
ช่างมันยืนหยัดความเป็นตัวเอง
อืม
พอถึงเวลาแบบเริ่มไปละครปุ๊บไปเจอคนข้างนอกบอกโอ้ตัวจริง เออดูดูอ้วนนะคะดูดำนะคะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไม่มีกระจกบางๆมากั้นแล้วหรอว่าอะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่เขาพูดเออมันจริง
อืม
เราไม่ดูแลตัวเองจริงๆเราไม่เคยสนใจเลยเรื่องทาครีมเราไม่เคยสนใจอะไรเลยก็แล้วแต่ที่จะเป็นการดูแลตัวเองให้สวยขึ้นให้ดูดีขึ้น
อืม อืม
ซึ่งถ้าแลกกับการที่แบบลูกค้าจ้างเราทำไมเราถึงไม่ดูแลตัวเองให้งานนั้นดูดี
อืม
ดูสมราคาที่เขาจ้างเราก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้อง
อืม
กลับมาดูแลตัวเอง
อืม
ด้วยวิธีไหนก็ได้
อืม
อืม
อันนี้ก่อนที่คุณจะเล่าเราลองมาดูวิวัฒนาการ
ค่ะ
มองมาที่พิธีกรที่กำลังสัมภาษณ์คุณ
โอเค โอเคน้าดีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่หนูอยากให้น้าทำคือน้าทำเอนโดไทแบบที่หนูทำก็ได้ค่ะเพราะว่าน้าเป็นคนแสดงความรู้สึกเยอะหมายถึงว่า
ครับ
<laughs> ใช่
สิริรวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยไปกี่หลักนะ กลับเข้าสู่จุดเปลี่ยนสายแข็งครับแขกรับเชิญของเราคุณซานินิพาพรอยู่กับเรานะครับในเบรกนี้
ค่ะ
เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการความสวยของคุณ ต้องใช้คำว่าวิวัฒนาการความงามของเธอเนี่ยมีกันหลายเวอร์ชันมากๆก่อนที่คุณจะเล่าเราลองมาดูวิวัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ
จากซ้ายไปขวาเนี่ยเรียงลำดับจากก่อนไปหลังเลยไหมฮะ
ค่ะจากปลาเนาะจากปลาเป็นคน
อ่า แรกๆเนี่ยคุณก็จะเป็นสไตล์ร็อกๆหน่อย
ใช่
นะแมนแมนใช้คำนี้แมนแมนทีนี้ก็จะเริ่มมีความหวานหวานขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
แหมสองภาพหลังนี้ต้องใช้คำว่าสวยจัดเลยนะครับสวยจัดเลยนะฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มันเริ่มจากตรงไหนก่อนอันดับแรกแก้ไขตรงไหนก่อน
จมูกก่อนเลยค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเอ๊ะหน้าหนูมันดูแบนๆเวลาออกทีวีแต่งหน้าอะไรก็ไม่มีมิติเลยหนูเลยเอ้ยอย่างแรกเลยที่จะทำให้คนทำศัลยกรรมแล้วดูเปลี่ยนที่สุดน่าจะเป็นจมูก
ครับ อ่า
หนูก็เลยทำจมูกก่อนเลยเนี่ยค่ะ
ครับครับ
มาเป็นจมูกหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มรู้จักการแบบโบท็อกฟิลเลอร์
ครับ
พอมาตรงนี้เอาละหนูเริ่มละร้อยไหมไปเลยทำ Ulthera ที่ที่มันจะดูให้แบบหน้าเราเรียวขึ้นดูมีรูปดูมี
ครับ
shape ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่พอมารูปนั้นก็คือ
ครับ
หนูไปทำ Endotine มา Endotine ก็คือการเกี่ยวเอากล้ามเนื้อขึ้นค่ะเพราะว่าพอหนูโบท็อกเยอะๆใช่ไหมนะเราเป็นคนแสดงความรู้สึกเยอะอะค่ะพอเราขยับหน้ามันก็เหมือนไปดึงเอากล้ามเนื้อตรงนั้นอะลงอีก
ครับ อืม
ทำให้กล้ามเนื้อเรามันหย่อนคล้อยไปอีก
ครับ
ประกอบกับอายุเยอะด้วยค่ะหนังตามันก็เริ่มเนี่ยนะเห็นไหมหนังตารูปที่สามเห็นไหม
อืม ครับ
มันเริ่มแบบตกลงมาแต่หนูต้องใช้แบบว่าเทนติดตาแบบว่าเหมือนเป็นสติกเกอร์
ครับ
ติดเพื่อให้มันยกตาขึ้น
ครับ
หนูก็เลยตัดสินใจว่าอย่างนั้นฉันขอทำ Endotine เลยก็คือการดึงเกี่ยวกล้ามเนื้อขึ้นสามจุดแล้วก็มาทำฟันมาทำฟันรูปหน้าก็เปลี่ยนขึ้นด้วยค่ะอ่าเนี่ยค่ะทั้งหมดที่หนูทำ
อ๋อ ครับ ครับ สิริรวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยไปกี่หลักนะ
คิดโดยรวมเลยหนูว่าก็เป็นล้านนะค่ะ
โอ้โหเอาอย่างนี้ มองมาที่พิธีกรที่กำลังสัมภาษณ์คุณ
โอเค โอเค
เขาควรจะทำอะไรบ้าง
จริงๆนะดีอยู่แล้ว
แนะแนะนำผมหน่อยฮะ
แต่ว่าสิ่งที่หนูอยากให้น้าทำคือน้าทำ Endotine แบบที่หนูทำก็ได้ค่ะเพราะว่าน้าเป็นคนแสดงความรู้สึกเยอะหมายถึงว่า <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าพอน้าสัมภาษณ์ใช่ไหมน้าก็จะทำให้คนอารมณ์ดีตลอดใช่ไหมน้าก็จะหัวเราะไปด้วยพอหัวเราะไปด้วยปุ๊บร่องรอยมันจะเกิดขึ้น
อ่าครับ อ่า อ่าบอกได้ไหมว่าเรื่องนี้มันเปลี่ยนชีวิตคุณ
มากๆเลยค่ะนะมากๆเลยหนึ่งก็คือหลายๆคนน่ะจากที่เคยจากที่เคยว่าเราจากที่เคยบูลลี่จากที่เคยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลับมาแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเราดูแลตัวเองดีขึ้น
ครับ อืม อืม
เราเองก็มีผลกับตัวเองคือเรามั่นใจขึ้น
คุณว่าคุณเข้าข่ายของการเสพติดศัลยกรรมไหม
ชอบ
<laughs>
นะเข้าใจคำว่าคำว่าชอบใช่ไหม
อ่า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 
ชอบกับเสพติดคือเสพติดมันอาจจะต้องไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยแต่หนูชอบหมายถึงว่าถ้าหนูรู้ว่ามันบกพร่องแล้ว
อ่า อ่า
หนูชอบเดี๋ยวหนูจะไปทำ
เอาล่ะเพราะนั้นผมว่าเรามาหาคำตอบกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ
อ่า
วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลในเครือ BDMS มาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
มาคุยกับคุณหมอกัน สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะน้าเน็กสวัสดีค่ะคุณซานิหมอชื่อแพทย์หญิงคุณพิสมัยสุวโจนะคะเป็นศัลยแพทย์ผ่าตัดเปลี่ยนเพศจากศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
เอาล่ะวันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอพูนพิสมัยกันนะครับคุณหมอครับการทำศัลยกรรมเนี่ยมันมีกี่แบบครับอย่างการฉีดหรือหัตถการอย่างที่คุณเล่าให้ฟังเนี่ยมันเท่ากับการทำศัลยกรรมไหมครับคุณหมอครับ
อืม
ถูกต้องค่ะการฉีดก็คือการทำศัลยกรรมอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่า minimal invasive surgery ค่ะศัลยกรรมตกแต่งแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะก็คือแก้ฟังก์ชันกับ cosmetic ค่ะแก้ฟังก์ชันก็คือแก้ไขการทำงานของอวัยวะนั้นๆให้กลับมาปกตินะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผ่าตัดเพื่อ cosmetic ก็คือเพื่อเสริมสร้างให้ดูดีขึ้นให้สมมาตรขึ้นให้มั่นใจขึ้นเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไข้นั่นเองค่ะ
อ๋อ อันนี้ต้องเรียกว่าศัลยกรรม
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมจริงๆแล้วต้องออกเสียงว่าศัลยกรรมนะฮะแต่ด้วยความสะดวกในการดำเนินรายการผมก็ศัลยกรรมศัลยกรรมคุณหมอครับและการทำศัลยกรรมเนี่ยสามารถไปได้สุดขนาดไหนครับมันจะเปลี่ยนกันแบบเปลี่ยนหัวเปลี่ยนกะโหลกอะไรกันอย่างนี้เลยไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับหลายประการนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยคือตัวของคนไข้เองค่ะ ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการผ่าตัดแก้ไขเนี่ยคืออะไร ถ้าเกิดว่าเป็นการผ่าตัดกระดูกเนี่ยคงเปลี่ยนทั้งหมดไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นการผ่าตัดเกี่ยวกับ soft tissue หรือว่าเนื้อเยื่อที่อยู่นอกเหนือจากกระโหลกออกมาเนี่ยค่ะ ก็มีการผ่าตัดได้เยอะ แล้วก็ได้ทั้งใบหน้า จนถึงกระทั่งเปลี่ยนใบหน้าเรียกว่า facial transplantation ได้เลย ก็คือการปลูกถ่ายใบหน้า ในคนที่อุบัติเหตุรุนแรงอะค่ะ
อ๋อ
ความเชื่อที่ว่าต้องเปลี่ยนซิลิโคนทุกสามปีหรือว่าสิบปีเนี่ยจริงไหมคะ
โดยมากทางการแพทย์เนี่ยถ้าเกิดใส่วัสดุที่ถูกต้องมักจะอยู่ได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนนะคะ แต่ทีนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังค่ะ มีข้อสังเกตอยู่ก็คือสี รูปร่างแล้วก็อุณหภูมิ เมื่อสีผิดไปเช่น รู้สึกมีสีแดงที่ผิว มีการแดงของผิวหนังบริเวณที่ทำผ่าตัดไป หรือรูปร่างที่เปลี่ยนไป มีการหด มีรั้ง มีเบี้ยว หรือว่าอุณหภูมิมีความร้อนบริเวณที่ทำผ่าตัดไป อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ให้รีบไปปรึกษาแพทย์ที่ทำศัลยกรรมให้ค่ะ
เช่นของคุณเริ่มเขียว
เขียว
แล้วมีหนองไหลออกมาบ้าบอโอเค
อันนั้นต้องรีบไปหาหมอ
ฮะแล้วศัลยกรรมอะไรอันตรายที่สุดนะครับ
ศัลยกรรมที่อันตรายที่สุดก็คือศัลยกรรมที่ประเมินผิด มีความเสี่ยง คนไข้ยังไม่ปลอดภัยพอ หรือการทำศัลยกรรมที่มีความเสี่ยงมากไป เช่นทำนานเกินไป เสียเลือดมากเกินไปค่ะ อันนี้คือจะเป็นอันตรายที่สุดเลยค่ะ
แล้วคนทำศัลยกรรมอย่างซานิเนี่ยเรียกว่าเสพติดไหมคะคุณหมอ
อ่า
การเสพติดศัลยกรรมก็เหมือนการเสพติดทั่วๆไป ก็คือว่าการเสพติดนั้นเนี่ยจะต้องทำเกินความจำเป็นแล้ว นั่งคิดนอนคิดถึงสิ่งนั้นตลอดเวลาทำให้กระทบต่อชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แนะนำให้พบจิตแพทย์นะคะ
อ๋อแล้วศัลยกรรมอะไรที่ถือว่าแพงที่สุดนะครับคุณหมอครับ
โอ้ยอันนี้อยากรู้ค่ะ
ศัลยกรรมอะไรแพงที่สุดนี่ค่อนข้างตอบยากเลยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นกับหลายปัจจัย แต่ณเบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่าการทำผ่าตัดหญิงเป็นชายแบบฟาโลนะคะ ซึ่งมันมีหลายขั้นตอน ถ้าทุกๆขั้นตอนรวมกันแล้วจะค่อนข้างมีราคาสูงที่สุดณปัจจุบันค่ะ
อืม
แล้วสมมุติว่าเปลี่ยนเพศมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเวลาใช้งานมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับธรรมชาติไหมคะ
สำหรับแปลงเพศจากชายเป็นหญิงนะคะ สามารถถึงจุดสุดยอดได้หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิจัยนะคะ แต่สำหรับหญิงเป็นชายเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือจากชายเป็นหญิงเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงธรรมชาติมากแล้ว แต่สำหรับหญิงเป็นชายยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดผู้ชายอยากจะเพิ่มขนาดในส่วนนั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้
ถามเองไหมคะ
ผมไม่ได้ถามเองฮะเพราะว่าถ้าเกิดผมถามเองผมคงจะปรึกษาเรื่องการลดขนาด
โอเค
เพราะว่ามันลากพื้นครับ <laughs> อ่ะอย่างผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายที่มีความไม่พอใจในขนาดของตัวเองเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมครับ
อืม
สำหรับการผ่าตัดเพิ่มขนาดของอวัยวะเพศเนี่ยเป็นอะไรที่ซับซ้อน เพราะว่าอวัยวะเพศชายเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงขนาดได้มีความยืดหยุ่น มีการทำให้อวัยวะดูยาวขึ้นได้จากการปลดเอ็นบางส่วนนะคะที่ยึดกับตัวกระดูกทำให้ดูยาวขึ้นได้ แล้วก็การที่เพิ่มความหนาของเส้นรอบวง หรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางมีขนาดโตขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นการฉีดสารเติมเต็ม หรือว่าเป็นการย้ายเนื้อเยื่อเข้ามาสอดเข้าไป แต่ยังไม่ได้ผลดีนักแต่ข้อแนะนำก็คือห้ามฉีดสารแปลกปลอมนะคะ ซึ่งพบมากและทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนถึงขั้นอวัยวะเน่าได้ค่ะ
อ๋อโอเค ทางแก้ก็คือว่าไม่ต้องไปทำใหญ่หาคนเรียกดีกว่า คุณห้ามพูดอย่างนี้เด็ดขาดนะครับคุณซานิครับ
ก็คุณบอกก็นาบอกว่าอย่าพูด
ต้องบอกว่าคำแนะนำของคุณหมอนี่ก็ถือว่าให้ความรู้เราสองคนแล้วก็คุณผู้ชมไม่น้อยเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงภูลพิสมัยสุวโจศัลยแพทย์ผ่าตัดเปลี่ยนเพศศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลในเครือ BDMS นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเอาละมาถึงตรงนี้คุณพอใจในใบหน้าของตัวเอง แล้วหรือยัง
ตอนนี้พอใจค่ะนะตอนนี้นะคะตอนนี้พอใจแต่ว่าอีกห้าปีสิบปีเนี่ยยังไม่รู้แต่ตอนนี้
ครับ ครับ
happy มากค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกับเธอเรื่องเกี่ยวกับความแปลกในชีวิตแต่จะแปลกด้านไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันในจุดเปลี่ยนสายแข็งสักครู่เดียวครับ
ปกติเขาจะมีขอจับมืออันนี้ก็คือขอจับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่นั่นนู่น
นี่นั่นนู่นเขาก็คิดว่าเราคงไม่ให้จับซึ่งเราให้จับนะคะ
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลยเรา
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นก่อนโอเคแต่ถ้าที่ผมรู้มาว่าคุณเองก็เป็นเด็กแสบสร้างวีรกรรมเอาไว้เยอะ
ใช่ กินกินกินปุ๊บหนูกัดยังไงไม่รู้
นี่ไหว้มึง
อ่ะอ่ะอ่ะระวังไม้
ระวังระวังลูกระวังเดี๋ยวล้ม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของจุดเปลี่ยนสายแข็งครับแขกรับเชิญของเราคุณซานินิพาพรครับในช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องความแปลกกันบ้าง ความแปลกในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงความแปลกที่คุณพบเจอในการทำงานแต่ถ้าที่ผมรู้มาว่าคุณเองก็เป็นเด็กแสบสร้างวีรกรรมเอาไว้เยอะมันมันซุกซนแก่นเสียวเปรี้ยวซนอะไรขนาดนั้นแหละครับคุณครับ
อืม ใช่ <laughs> มันมันเป็นมันเป็น character เราด้วยค่ะมันเป็น character เราที่แบบเราสนุกตลอดเวลาคนคาดหวังเราในแบบว่าภาพพจน์ไม่มีเต็มที่สนุกเหมือนมางานปาร์ตี้เพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับอืม อืม คือสไตล์คุณก็คือเล่นใหญ่ใส่เต็ม
พร้อมเมาทุกคน เล่นใหญ่ใส่เต็มใช่คือเราจัดเต็มทุกอย่างทุกงานที่เราไป
อ่า ครับ
ขอให้คุณบอกว่าคุณจะเอาธีมอะไร
ไอ้เรื่องเกี่ยวกับความมึนเมาเนี่ยเคยมีไปทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆที่มันแบบว่าสุดลิ่มที่มาตูไหม
ก็วิ่งวิ่งแบบจากโรงแรมไปข้างหน้าซอยไปวิ่งวิ่งหนูวิ่งทำไมไม่รู้เหมือนหนูแบบต้องการใช้ energy อ่ะไม่หนูไม่รู้ว่าบางคนอ่ะบางคนเมาแล้วเขาก็จะร้องไห้ใช่ไหม <laughs> ร้องไห้
<laughs>
แล้วจะร้องไห้
ฮะ
บางคนก็หัวเราะสนุกเกินเหตุบางคนก็อารมณ์แบบแบบรุนแรงแต่หนูคือวิ่ง
อ่าอ่า เคยเจออะไรแปลกๆหรือว่าเจออะไรแบบประหลาดๆจากแฟนคลับไหมฮะ
ปกติเขาจะมีขอจับมืออันนี้ก็คือขอจับ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่นั่นนู่น
นี่นั่นนู่นเขาก็คิดว่าเราคงไม่ให้จับซึ่งเราให้จับนะคะ
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลยเรา
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นก่อนโอเค
<laughs> เพราะว่าบางทีเขาเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยแม่แม่เป็น
อ๋อ
feel แม่แม่
อ๋อโอเค
แต่เคยเจอแบบต่างเพศมาแล้วแบบหอมแก้มเลย
อืม
หนูก็บอกว่าว้ายคุณพ่อไม่ได้หอมแก้มนานแล้วค่ะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องตลกไปเขาก็จะหัวเราะมีวิธี
<laughs> คุณก็มีวิธีรับมือกับสถานการณ์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นประสบการณ์ในการร้องเพลงที่คุณจำได้ดีเลยฮะคุณอยากจะเล่าถึงเรื่อง
เมานี่แหละมั้งนะ
ฮะบรรยากาศจะประมาณไหนมันจะสนุกกันเกินเบอร์อะไรกันขนาดไหน
อืมน้าเคยเห็นแบบแบบป่าเปรตไหมคะมันจะแบบ
ฮะ <laughs>
มือมันจะ ตลอดเวลา
ฮะ
มันเหมือนคนต่อแถวเข้ามาเพื่อแบบเขาอยากจะให้เราเมาให้ได้อะกินกินกินปุ๊บหนูกลับยังไงไม่รู้
อ่า ฮะ
แบบแต่แม่เป็นคนขับรถให้แต่ลงจากเวทียังไงไม่รู้ร้องไปถึงเพลงไหนก็ไม่รู้จำอะไรไม่ได้เลย
วันนี้ขอบคุณมากจ้า
ลุกขึ้นมา
นี่ไหว้หนู
โอ้ยหาความรักความเมตตา
อ่าระวังไม้อ่าระวังไม้
ระวังระวังลูกระวังเดี๋ยวล้ม
นี่เนื้อจระเข้ปะเนี่ย
เนื้อจระเข้ปะเนี่ย
จระเข้
ล่ามล่ามมานี่ล่าม มานี่มานี่วุ้นวุ้นนั่งนี่วุ้น
เคยไปงานหนึ่งแล้วก็เขาตกใจมากเพราะว่าวงหนูเป็นวงผู้หญิงล้วนใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะเอาเครื่องดื่มมามารับรองนะเขาก็เอามาวางห้าไม่พอค่ะแปด
ครับ ครับอืม
แล้วแล้วในในจำนวนแปดขวดนั้นน่ะหนูยังไปต่อแบบร้านขนมจีบร้านอะไรที่มันจะเปิดรุ่งเช้าอีกอะแล้วหลังจากนั้นชื่อหนูก็คือ Talk of the Town ในย่านภาคใต้เลยว่าสุดจริง
อ่ะแต่คุณผู้ชมฟังถึงตรงนี้คุณผู้ชมคิดตามดีๆนะฮะว่า เธอมีการจัดการที่ดีนะฮะเธอมีการ์ดเธอมีคนดูแลเธอไม่ขับรถเลยเธอมีคนขับรถให้แล้วก็คุณแม่ก็ไปอยู่ในแทบทุกสถานการณ์แล้วก็ในการเมามันก็คืออยู่ในบรรยากาศปาร์ตี้สังสรรค์ที่คุณเป็นนักร้องมันก็มีเขาเรียกว่ากาลเทศะที่เหมาะสมว่าอย่างนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อะสิ่งที่ผมห่วงและผมเชื่อว่าใครหลายคนก็ห่วงพอฟังถึงตรงนี้ดื่มขนาดนี้เช็คสุขภาพภายในบ้างไหมฮะนอกจากความสวยความงาม
อืม เอาจริงๆอ่ะก็จะมีแบบแม่ก็จะบังคับอยู่แล้วค่ะแบบตอนนี้ต้องไปตรวจอันนี้ต้องไปทำอันนี้นะ
ฮะ อืม อืม
คือปกติหนูจะมีงานงานทุกวันใช่ไหมคะหมายถึงว่าอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยที่งานเลี้ยงภายในเขาก็จะมียื่นให้เราอยู่แล้วถ้าวันไหนหนูรู้สึกว่ามันหนักแล้วในอาทิตย์เนี้ยใน
ครับ
สองสาม วันนั้นหลังจากนั้นเนี่ยหนูก็จะเว้นเลยคือพักเลย
อ่ะมาถึงตรงนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่เหนียวแน่นของคุณบรรดาแฟนเดนตายที่ support คุณมาตลอด
<laughs> ก็จริงๆต้องขอบคุณค่ะขอบคุณที่เขารักในในความเป็นเราด้วยความเป็นความเป็นตัวของของซานิเองซานิไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะให้เขารักแต่ว่าเป็นตัวเองให้เขารักเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงมันทำให้เราทำงานได้อีกเยอะ
ครับ
เอ่อสามารถที่จะ entertain คนได้อีกมากมายโดยที่เราไม่ต้องกักตัวเองไม่ต้องปิดตัวเองอันนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยค่ะ
ครับเอาละสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณซานิที่มาร่วมในรายการนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอด้วยที่มาให้ความรู้เรานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพูนพิสมัยสุวโจศัลยแพทย์ผ่าตัดเปลี่ยนเพศศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลในเครือ
ค่ะ
BDMS นะครับและที่สำคัญขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเราด้วยนะครับนั่นก็คือ BDMS ครับที่มามอบข้อมูลดีๆแล้วก็เตือนสติให้กับแขกรับเชิญแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะครับ และทิ้งท้ายฝากไว้เช่นเคยนะครับอย่าให้อดีตที่เคยสุดต้องมาหยุดอยู่กับหมอนะครับอันนี้เป็นความปรารถนาดีของเราเลยนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเรื่องราวของบรรดาตัวตึงสายแข็งในวงการกับชีวิตสุดโต่งของเขาจะเป็นบทเรียนให้กับเราได้ยังไงในจุดเปลี่ยนสายแข็งสัปดาห์หน้าเราทั้งคู่ลากันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้เขายังเลือกรูปดีนะเนี่ย
อ่าเสร็จแล้วพอดูเสร็จแล้วผมก็จะถามคุณว่าไหนคุณผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไหนคุณลองดูมองมาที่ผมสิว่าเอ๊ะ
ต้องทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างนี่รายการมันสนุกได้นะมันบอกว่าโอ้น้ำ นะน่าจะต้องทำทั้งหัวเลยค่ะผมจะได้ตัดบทอะไรเงี้ยโอเค